สวัสดีครับ,รบอ,อ่ผมพยายพลพันล่าสระบา,าผมนุ่งหลิงสิงราชหรือว่าจ่าสิงจากละครซิกข,ของผู้กองท่านใดครับวันนี้เรามาที่ตลาดบูจุนนดนานานๆนานน่าตรมที่นี้ <c oughs> อ๋อนี่เราหที่ทางเข้าเลยนะเนี่ยอ่าเข้าหน้าตลาดเราเลยนะครับเพราะว่าวันนี้บุญชนะกําลังวุ่นวายอยู่กับทางรูพ่อค้าแม่ขายทางโน้นอยู่นัดที่เป็นนัดที่3มแล้ว <c oughs> เราก็าาวันนี้วันนี้เป็นเป็นนัดที่3ครับผมคือตลาดนัดบุญชนะเราเราก็จะพาพี่น้องป้องไป,งปสุปผู้สุคนครับผมไปดูสินค้าในตลาดของเราว่ามีอะไรกันบ้างนี่นี่สําคัญไหมคุณไปไปดูความคึกคักข,ของตลาดบุญชนะว่ามันยังไงถูกต้องอ่าไปเลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหนึงหลายคนที่เข้ามาไม่ถูกบอกเลยว่าพ <P ain> ิมเข้าไปที่ Google Google, Google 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 ว่า <อะ S 1> ตลาดบุญชนะก็จะเห็นเลยแล้วก็เส้นทางก็จะบวมบอกมามาตรงน,รงนี้ตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ที่สิริเขาจะพามาอหรือว่าคนที่คุ้นอยู่แล้วอ่ะ <P ain> คือ <P ain> ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่44ครับฝ่งเข้ากรุงเทพครับผอมเราอะไรครับพี่พลญเดยวปดีกว่าไป ก็จะเห็นแผงนี่เลยนะลอตเตอรี่เริ่มจากคนชอบเสี่ยงดวงเออมีดวงนี่มีลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อ่ามีน้ำอ้อยค่ะทุกน้ำอ้อยขันสดๆนะแก้วละยี่สิบบาทครับผมครับไม่แพงแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่าอ่าคือเอาเอ้าวเอาดิครับขี่วัะดบไปจังไหนมาจังไหนบ้าไปแล้วกะละมังเออบ้าแล้วกะละมังบ้าไปแล้วกะละมังทำไมก็เนี่ยอันนี้กี่ใบเนี่ย สี่ใบสี่ใบขาย24ล้านบ้าไปแล้วกระมังหมายถึงว่าระฐยี่สล้านโอ้ยวอาไปทัวร์เอางี้ไปไปี่ขี่ไปด้วยกันไปไปดูตลาดว่ามันมีอะไรปลาปปครับพี่ปาปตกลงถูก24ล้านอ่ามันจะถูกรางวัลได้ก่อนแล้วค่อยได้พุทธคุณพุทธคุณทางนี้พุทธคุณพุทธคุณพุทธคุณอันนี้อ๋อหีวงพ่ออะไรบ้างอันนี้หลวงพ่ออะไรครับเนี่ย นี่หลวงพ่อัน,นี่โโหลวงพ่อพัดครับโอ้หลวงพ่อพัดครับผมบูชาเลย สายสาหลวงพ่อพัดกำลังมาเลยขนาดลอตเตอรี่กี่สี่ล้านแล้วผมสิ่งของจ้างครับเอาเลยจริงที่ตลาดเนี่ยผมดูแล้วผมเดินมาแล้วเออเหรอเยอะมากเลยมีทุกอย่างเลยดูไม่หมดมีเสื้อผ้าก็มีของกินก็มีอาหารเลนี่อันนี้อะไรเลยตำยำระเบิดยำทุกอย่างมีหอยด้วยมีหอยอะไรครับมีหอยหลยมีหอยเลสีมีมีขี้มีปูปูอ่ะ เอาไปกินปูเขาตัวใหญ่ไหมพี่เออตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยนี่ร้อยยังไงครับเนี่ยสองอันนี่ร้อยหนึ่งหรอไม่ใช่ครับอันนี้ปูอะไรปูทะเลครับไม่ไม่อไข่หรือว่าเนื้อปูทะเลจ้าปูทะเลปูทะเลไข่ไข่อันนู้นครับอันนี้เหรอจ้าปูไข่จ้าปูไข่สองร้อยครับปูไข่สองร้อยอ๋อประพมีไข่เดียวด้วยวัาใจไม่ถึงจะควักวัจัยไม่ถึงอยู่ใจเวัจัย อาไข่มาแลออเอาให้พี่เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเอาตังมาให้เก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวี๋รอบนึงเก็บไว้ให้อันนี้อันนี้ผู้ใหญ่พลมัดจำไว้นะเอ้าวแล้วมาเจอแล้วเนี่ยอ่าเจอใาเจอม่เจอไม่ต้องห่วงนี่อร่อยเธอที่เดียวเชียวเท่าไรจ๊ะไข่หอยไข่หอยค่ะขายหอยหอยใหญ่หอยใหญ่ไหมใหญ่ใหญ่เหมือนคนขายใหญ่ฟา อยวาใหญ่ฝาเออ๋ยวถามหน่อยอะไรครับเดี๋ยวนี้เขาขายหอยกันจงคึมกันนาเนีะขายหอยทอดเหรอหอยทอดเราต้องขายโชว์สิถ้าขายหอยบ้านผมตำรวจไล่จับตายเลยอาทางนี้ก็เป้นเฮ้ย เดี๋ยวเดียวงไงมึงยังไงมายังไงนี่ร้านเนี่ยของมันถูกไงอจะซื้อมันถูกจะซื้อไปให้ใครครับเห็นอีประทูมันสวยก็เลยจะใส่มาซื้อไปจะใส่เองแล้วจะซื้อไปให้ภรรยาใส่เองน ถ้าซื้อถ้าซื้อไปแจกคนอื่นซื้อไปแต่ซื้อให้เมียคุณคุณจะซื้อไปทำไมนี่เสื้อทั้งตัวใส่นมได้ข้างเดียวถ้าเมียผมก็ใส่ก็ไม่ค้านน้นอ่ะร้านนี้ถูกมากเนี่ยดูสิเราหกสิบบาทเออตัวละาหกสิบพี่ยี่สิบยังมีอ่ะพี่ยี่สิบยังมีครับผมมานะมานะขายอย่างอันนี้ก็แนะนำนะพี่คมซุปเปอร์โจ๊กนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตพี่พลเดินด้วยกัน แหม่จะซื้อนี่ยังไม่ซื้อเว่ยยังจกลับมากลับมามาเดียวกันเลยฮะโอของเยอะแยะเลยท้ายพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อยไม่ใช่ว่าอยากกินหอยอยากกินหอยแม่ค้ามาล่ามาล่ามาล่าสไตล์เมืองจีนนะครับเขาเรียกมาล่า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 นั่นนั่นจริงๆแล้วมาล่านี่จะถามน้องนิดนึงว่ามาล่าจริงมันคือชื่อชื่ออาหารหรือว่าชื่อนับยิ้ม น้ใช hey, ่ผมได้ย huh, ินว kind of ่านับจ like. like well, no ิ้มเนาะสดไหมสดคสดเพราะเขาต้องการเงินสดใช่ตอนที่นี่เขาจิ้มกันสดๆได้เลยเหรอใช่แล้ว แลนี่หมูนี่หมูหมูสดหมูสดมากเลยครับใครที่ใจใจไม่แข็งพอนี่มีหัวใจด้วยอ่าฮะอย่าเข้าไปใกล้นะทำไมอ่ะเขามีมีดเขาไม่ใจดำเขามีมีดสลับซ้ายขวาสัว่ทางนี้ก็เสื้อผ้าอุ้ยราคา20-50เองสวยมากคิ้วสวยมากน่า ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเลยครับถ่ายของก็ได้ถ่ายของถ่ายของถ่ายของอันนี้พกมือสองครับอย่างไอไอไอนี้จิ๊บๆคือไอ้เบียจิบจิบไอตรงนั้นเดี๋ยวสักพเขาเขาจะไปนั่งร้านเบียเราได้เลยครับได้ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วแต่เธออยู่ที่เอาที่ถนัดเขาติดเบคกะดินเอาที่ถนัดเขาติดเบคกะดินมันทางสมัยเราต้องใช้สาดแฉลบแฉลบเอาไปเลย สองนมาี่นี่มาเฮ้ยสองสองเดี๋ยวเดชิดได้าจะให้มันเป็นตุ่มปูหรือไงอันนี้มันรองเท้าหรือมันเกือมันเกือไม่ใช่ตัวหมูไอสตีนเนี่ยแรงนิดนึ่งรวยรวมาร์จีนวัยรุ่นวัยเรื่ เอฟซีเอฟซีอ <seeing> MM ่ขอบคุณมากครับคุนสี้มาคนเดียวเราะไม่มาเพราะมาหน้าร้านอะไรอย่างนี้ใจมดราณอันนี้เราไปอยู่ไหนมาเราไปอยู่ไทกไทยโบราณแทนไทย็ดคนโบราณมากที่ไหนอ่ะไว้นู่นแต่ว่าคุณของคุณแม่มี20บาทมี40บาทไม่แพงไม่แพงนี่ไม่แพงไม่แพงเปนจันด้วยถูกถูกถูก ผลไม้นี่ไม่ต้องไปพูดถึงมะเขือยีนี่นี่มะม่วงนี่ส้มนี่เป็นอะไรใช่มัยโคตรวิตามินซีอร่อยมาก้นะเอาช่วงโควิดเนี่ยช่วงโควิดนี่ดีมากเลยลุงกระดูกโคตรวิตามินซีมีมากมายเลยเมื่อกี้เราไปเดินไปตรงโน้มมาไปเจอหอยทอดใช่ไหมมันต้องเจอหอยจริงๆนี่จริงเดียวละ30บาทเองนะเนี่ยโอ้โหไม่คุณลุ้นช่อง อันนี้เป็นเนื้อแน่นขวาเลยอ่ะใหญ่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 ย้ําใหญ่จะพอร้านใหญ่ย้ายใหญ่ไหมไม่ย้่าพูดดึงหอยอันนี้คือหอยกาบใช่ไหมมีทั้งหอยแห้งหอยยิ่หอยเมียงคู่หอยสมบูรณ้หอยเมียงคู่อันนี้แก่แล้วก็แห้งๆกันอย่างเงี้ยเอาอีกแล้วอะไรกันอะไรครับหน่อยอะไรอ่ะแันนี้ดีหน่อยยังไงแค่สิบแปดล้านอ เอาได้ยี่สิบล้านโอ๊แพงเกินอันนี้18ล้านถูกกว่ารางวัลที่ถูกหมายถึงว่าถูกแล้วเขาถึงจะให้ดูร้านนี้เขาไม่ใช่เยังไงฮะอันนี้เป็นเครื่องในด้วยเกี่ยวกับเนื้อเกี่ยวกับเนื้อสายเนื้อเลยไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวก่อนนะเอาเดี๋ยวม้ามปากเอ็นแก้วไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไร ปากมัปากน้ำโอ้ปากน้ำม้มเอ็นแก้วไปที่โต๊ะข้างหลังมาเลยท่ายขายยังไงขายเป็นคีคีละห้าสิบาลยห้าห้าสิบสองคีสองคีแล้วนี่ก็มีด้วยนะมีก้อยขมมีลับเป็ดที่ทำแบบทำสดๆด้วยโอ้โหลเอาแบบแห้งจิ้มน้ำจิ้ม เปรี้ยวหรือขมขมขมเปรี้ยวนคนอีสานนะฮะเป็นคนลาว<ช>ขาเขากรุงเทพเหรอหรอ,อันนี้เนื้อทอดก็มีเนื้อทอดหมูทอดเนาะสามชั้นทอดครับอันนี้คือ กระดูกคอนโกงจับได้วยังแข็งอร่อยฮะอร่อยอร่อยสุดยอดเนี่ยเนี่ยขาไปใช่เนี่ยอันนี้กี่บาทอันนี้เอาหมดเนี่ยเอาหมดนี่แหละไปที่โต๊ะลดราคาเลยนะทีห้าสิบใช่ไหมอันนี้อันนี้เนื้อใช่ไหมหมูค่ะหมูอันนี้ซับอ่าสามชั้นครับผ้ามันไม่ครบสองขีดใส่ครบสองขีดนี่อันนี้มันกิโลแล้วเห็นเด้ไม่ถึ้ง คุ้นก็วฝามั้งบ้างฝาขวาบ้างฝาเพาะปลาชั่วน่าริอร่อยมากอลาชัวน่าโอ้ปลาเพาะปลานี่ของแท้จริงๆนี่อ่าเลือกเลือกเอาปลาที่เป็นกระเพาะมาเลยโรคกระเพาะอ่าปลาเป็นโรคแล้วบ้าแล้วไม่ใช่หรอบ้าเอากระเพาะปลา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 อะไรปลาทั้งตัวนี่จากกระเพาะหมูปิ้งน้ำสดสามารถสแกนได้ด้วยนะอ่าหรเออสแกนได้ด้วยมันใหญ่มาก ร้อยใหญ่มากจ้าร้อยนึ่งอาจจะจับแล้วไม่ซื้อร้อยหนึ่ง่ะอ้าวแล้วไงวันร้อยหนึ่งเอามีดมามีดมาเอาฟังนันบ้างฟังไปดูโน่นโน่นโน่นเอาโน่นั้นโน่นก่อนฮะหอยนางลมเลยหอยนางรมทุดละร้อยไม่แพงอชุดละร้อยหอยนางลมนี่ไม่กินกันง่ายๆนะทำไมครับ จะกินเพราะกินแล้วมันจะอารมณ์มันจะออกฟู่ฟู่ฟู่หอยนางมีอารมณ์ไม่ใช่หอยนางมีอารมณ์เอ้ยถ่ายรูปไปถ่ายรูปก่อนดิถ่ายรูปดิ กเขาจะถ่ายสองคนเรือไนี่เป็นงานแล้วผ่านไปแล้วก็หูใหญ่มากไม่ดิฉันมองใหญ่มากอะไรครับนู่นหอมนะใหญ่ที่มันหอยลูกหอยก็ใหญ่ลูกหอยก็ใหญ่ไอ้นี่ลูกชิ้นย่างลูกชิ้นย่างครับแล้วมานอกจากลูกชิ้นย่างแล้วตรงนี้เป็นไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างบางตามไม่ใช่แต่อันนี้เป็น ใครแยสาวน้อยอ๋ออันนี้ขึ้นชื่อที่ทานในเขตบางบะกงครับอร่อยเวอร์อร่อยเวอร์อาหารูสูกนไปดูกันพักเสียนครับผมสมักเซียนสมบักเซียนมะกาเจลแมงดาสองอย่างข้าวบาจักบาทข้าบาทยี่สบาทสี่สิบกีครับผมยาเ้อสี่สิบต้องนีพ่อจักบาทเด้สี่สิบอัพนี้มือสันมือสันพ่อใหญ่พ่นสาสุนเลยทำไมมือสันล่ะครับทำไมมือสันทำไม มันสิออกจากเป๋อ่ยมันสั้นกำครับเอ๊ยจะสั้นทำไมล่ะสี่สิบบาทเท่ากับแปดสิบแปดรูปีครับผมครับผมแปดสิบแปดรูปีเท่ากับสี่รูเดือนเดีอย่าเล่นอย่างนี้นี่แชมป์แชมป์รำครับผมเลยเอามาหน่อยนี่กาแฟโบราณรู้เป็นไรครับกาแฟโบราณขอบคุณมากตั้งแต่กาแฟจะเป็นยังไงกับอดูจากตรงไหนดูจากคนชงเดี๋ยวก็โดนคนชงต่อยแล้วนี่ไปถามบอกไปดูคนชงเดี๋ยวโดนคนชงต่อย มุ้นะไม่ดูได้จับได้ด้วยเสียงดังด้วยทางนู้นน่ะนักก็จะมีน้ำอ้อยเนาะน้ำอ้อยเออน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อยขาไยรุ่นไวรุ่นทำกินหัวรุ่นทำกินมันต้องอ้อยแท้ต้องมีสังด้วยใช่เขาเรียกซากใช่ไหมซากอ้อยซากอ้อยซากอ้อยอันนี้ประโยชน์หลายอย่างนะยังไงครับตากให้แห้งมันทำเที่ยวฟืนได้อ่าออันนี้จริงอันนี้จริงแล้วน้ำอ้อยมีน้ำขวดน้ำอ้อยสดคั้นคั้นใหม่สดจริงๆไอ้บ้าฮะ โฆษณาเนื้อมอเนี่ยก็โฆษณาความหวานความอร่อยก็ไม่ได้โฆษณาสั่งมันไปรู้อ้เนี่อาหารป่าเอ้าโอ้มีเคโลมีเอียนมีกบเดียวเดียวยนด้วยเดียวปลาไหลผมต้องสัยมานานแล้วอาหารป่าทำไมเป็นปลาเออ ไปเวลาเราไปไงเวลาพี่ไปถ่ายของพี่ชงก้อนเนี่ยเขาบอกอาหารป่ามีกบมีปลาค้งใช่ใช่ใช่มันป่าตรงไหนเออมันก็อยู่ในป่าเนาะหนังวัวะหนังวัวหนังวัวป่าชายเลนหนังกินไม่ได้ทำไมครับเราะเล่นอยู่เล่นหนังอยู่ไม่ใช่ภาพยนตร์มาถึงว่าหนังเนี่ยผิวหนังเนี่ยอร่อยอร่อย แล้วมาดูร้านนี้วัยรุ่นนี่ซื้อเป็นซื้อทกแถมถุงีคืออย่างเงี้ยตลาดเนี้ยที่ถ่ายท่านได้ดูใจรู้ว่ามันมีทั้งของสดแล้วก็ของที่ทำแล้วก็มีอันนี้เป็นที่เราจะซื้อไปเตรียมไว้ในครัวเวลาทำกิน ส่วนทุกอย่างอันนี้ปลูกเองหรือว่าซื้อมาบางอย่างก็ปลูกเองค่ะบางอย่างเห็นไหมครับเนี่ยอย่างน้อยที่ปลูกเองเรารู้แล้วเขาปลูกอะไรเองด้วยแต่มีราคาชัดเจนราคาบอกบางอย่างปลูกเองบางอย่างซื้อมาบางอย่างไม่ต้องปลูกไม่ต้องซื้อสอยมาจากครองเลยเนี่ยสายบัวนี่อร่อยนะเนี่ยยุ้นีสายบัวโอ้โหแกงกะทิสายบัวนี่อร่อยมากเลยาถ้คนี่เนื้อสดเนื้อสดเจ้าของเขาเป็นบางเนื้อแดงๆเลยเจ้าของเป็นบางคือเป็นไปสลาม บังอยู่ทางโน้นน่ะบังเอ๊ไม่ใช่บังเวชีมาถึงเว่าเขาก็เออสายเนื้อเออเนื้อสดจริงจบังขายดีขายดีขายดีครับขายประจำที่ไหนวะขายประจำอยู่ที่วัดบัวลอยครับผมวัดบัวลอยบัวลอยไม่ใช่วัดบัวลอยบัวลอยอันนี้ดีนะเออบังบังขายยังได้เลยบังบังขายไล่เลยนี่นี่นี่มาดูนี่อะไรฮะมาดูปลากระสือ ปลาอะไรเอ่ยนี่ไงมันหัวออกไปหากินเออหรือหรือตัวแล้วออกไปเอาเหรอใช่อันนึกว่าหัวออกไปหากินได้หรือแต่ถ้าคขาจะเอาเต็มหัวก็เขาก็มีให้เหรอตัวเป็นเล่อของอันนี้สดสดสดไม่แพงด้วยนะไม่แพงไม่แพงไม่แพงร้อยกิโลละร้อยห้าสิบใช่ไหมใช่ครับโอเคถูกมากเยอดมากครับเป็นกิโลเป็นกิโลถูกมากก็จะมีหมูมีอะไรด้วยเนาะคุณาคุณชนะคุณชนะนี่ก็มีข้าวของหลากหลายทั้งใช่ใช่สดของแห้งของข้าวของหวานมีหมดเลยอันนี้ก็เป็นปลา เขาเรียกปลากเกลือครับปลาแดเด,ดเดียวปลาแดดเดียวปลาแดดเดียวฝนตกมาสามวันยังมีแดดเยอะน่าอร่อยน่าอร่อยนะเนี่ยอร่อยอันนี้เขาไม่ได้ใส่สีเลยนะไม่ใส่สีปลาสลิดเลยปลาแดดเดียวอ๋อปลานิลโอ้ ตำบักคุงตำบักคุงมาเบิงตำบักคุงไปเนี่ยพี่น้องปองปไาใครไม่รู้จักตำมะละกอมาเบิงเออนั่นนั่นนั่นตะล้อของถึงแซ่บแทบตำมั่วตำชั่วแล้วแต่จะกระตำตำปลากระแลงตำปลามันเป็นข้อที่ไหนเนี่ยแม่ค้าตินมัยอุตลาิตค่ะนี่ไงนี่ไงอุตลาริตเวลากลับไปอุตลาริตทิ้งจะได้เป็นคนอยู่นี่ก็เป็นเป็ดเป็นไก่ไปก่อนจะบ้าเลยเหรอไม่เหมือนกันปล่อยเลยยังเออเดินไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเอานี่นี่นี่ใครจะซื้อ เออซื้อเลยนะเนี่ยเออซื้ออะไรครับล่มนี่ไงล่มเก้าหรือสองของมือสองใช่เขารอตั้งตั้งร้านอยู่อะไรนะรอตั้งร้านแกเชื่อเลยไม่รู้ใครมาวางอีตาสองคนนี้ขายแล้วล่ะอ่าต่างกันเลยทางนี้ทางนี้หน่อยสวัเดี๋ยวกันมาคุยเดี๋ยวมาคุยผักนานาชนิดเนี่ยผักนานาพันเลยเนี่ยทุกผักกําละสิบบาทมันใบใหายอ่าจ้ากําละสิบบาทนะครับไม่แพง ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเขาทักทายอยู่เนี่ยนี่ขนมเจ๊กขนมจีนเออพวกสีเทาป่ะเนี่ยอ้จีนเทาป่ะไม่เทาอันนี้ไม่เทานนี้นี่สีเหลืองก็เฮ่อเลยเออขาวจ้วงเลยค่ะขาวจ้วงขนมจีนขาวอันนี้ออกเหลืองหน่อยมีกี่น้ำยาไม่กี่น้ำยาตันนี้มีน้ำยาเดียวจ้ะจ้ามีน้ำยาเดียวนอกจากนั้นยังมียำด้วยนะยำอ่ามีชอบกินยำอะไรคุณชอบกินยำอะไรยำปลาเจ็ดฮะเมื่อกี้เฮ้ยอีกจะบ้าเอายำแทยอเลยชอบกินยำอะไรผมจริงๆได้ผมกินได้ว่ ได้ทุกอย่างผมชอบกินยำแหนมอ่าแล้วคุณชอบยำอะไรแหนมก็ชอบเอาอายำนึงเอายำผมชอบยำแหนมคุณชอบยำยำเป็ดยำไก่โอ้ยยำไก่ยำยำเล็บมือนางผมนึกไม่ทันแสดงว่าคนละยำใช่ของคนน่ะมันคนละยำเออคนละยำรอฮอทฮางอยู่ไงกินกันคนละอย่างเอออันนี้บักมี่บักมี่ถนนผมอยู่บ้านกก๊งมี่ แหม่ท่านนั้นแคนมีอันนั้นลุงพลอันนั้นลุงพลคนละพลก็คุณก็แปเอาสิอันนี้แบบมีอันนี้อันนี้มาจากไหนครับคุณแม่มาจากแผ่นเหลีวค่ะแผ่นเหลียวเองอ๋อนึกว่าจากพันธ์เซาปูเองด้วยแผ่นเหลีกว่ะแผเหลียนเซาเดียวกันอ๋อ เนก๊ยวทอดของข้กวะเจก๊ยวทอดเก๊ยวก๊ยวก๊ยวก๊ wow. ้วกิ้วอ่บ้านนี้ยาวเลยมันทอดเปมนกันงหมดอก็มีู้อดมีไข่นกกระทามีหมูหอดดอกมีอ่าเนี่ยอ่ะน้ำซ้มนี่น้ำซ้มคั้นสดครับผมแช่เย็นี๊บจ กันเป็นเนื้อให้ที่หลังอันนี้อันนี้จะหมดแล้วเหรอปลาพัดลมเอ้าปลานี้จะหมดแล้วอ่ะอันนีปลาพัดลมเอ้าตรงน้องเป็นอะไรปลาพัดลมปลาพัดลมปลาพัดลมยังไงนี่ปลานี่ฝาคอบพัดลมอ๋อข้ากินหัวคน